ครับสวัสดีครับ วันนี้จะมาสาธิตการใส่ปุ๋ยหญิงเกษตรกับต้นทุเรียนเล็กนะครับ ต้นนี้อายุประมาณสองเดือน หลังจากปลูกไปแล้วสองเดือนนะครับ อ่าเคยใส่ปุ๋ยหญิงเกษตรไปแล้ว ตอนแรกๆนะครับ วันนี้วันที่สอง มิถุนาก็ได้ใส่อีกครั้งหนึ่งนะ โดยการ การใส่ก่อนก่อนใส่เราต้องกำจัดวัชพืชนะรอบๆทรงต้น รอบๆต้นทุเรียนออกซะก่อน เพื่ออย่าให้ วัชพืชมันมาแย่งอาหารนะครับ การ การใส่ให้ดีที่สุดคือการ ขุดเป็นหลุมหรือว่าทำเป็นร่องรอบรอบรอบต้นนะครับ เพื่อจะได้ใส่ปุ๋ยแล้วก็ทำการกลบดิน เพื่อรักษาอุณหภูมิ ไม่ให้ร้อน เพื่อให้เชื้อจุลินทรีย์ที่อยู่ในปุ๋ย มันจะได้ขยายตัวแล้วก็ไม่ไม่อันตรายสรุปคือไม่ให้มันตายนะครับเพราะว่าปุ๋ยหญิงเกษตรเป็นมีเชื้อจุลินทรีย์อยู่ถึงหกสายพันธุ์นะครับ อ่านี่ผมใส่หว่านไปแล้วนะครับต้นนี้ใส่หนึ่งกิโลเลยนะครับหนึ่งกิโลหลังจากใส่เสร็จแล้วเราก็กลบดินนะครับกลบดิน กลบดินรอบๆนะ กลบดินรอบๆอ่ากลบดินอย่างนี้ครับกลบดินไป นะ แล้วรดน้ำตาม แต่บังเอิญ เมื่อคืน ฝนตกหนักดินยังมีความชื้นอยู่ครับก็ไม่ต้องไม่ต้องรดน้ำนะครับไม่ต้องรดน้ำก็สบายไป อ่านะครับเนี่ยแค่นี้เองนะครับ แค่นี้เอง หลังจากนี้หนึ่งเดือนก็ไปดูกันนะครับว่าหญิงเกษตร มีประสิทธิภาพเป็นอย่างไรนะครับ คอยดูนะครับอีกสามสิบวันนะครับ วันที่สอง กรกฎาคมค่อยมาดูกันอีกทีหนึ่งครับ สวัสดีครับ